สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง Gamulet156 พระบ้านนะครับ วันนี้น้องก็มาแบ่งปันพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 นะครับ ทุกรายการรายการละ300 บาท เช่นเคยนะครับ ปลายทางบวก50 บาทนะครับ4รายการ 1,000 บาทนะครับ ปลายทางบวก50 บาทนะครับ วันนี้น้องก็มีพระ มาแบ่งปัน เดี๋ยวเราจะอันนี้ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะเป็นเบอร์นะครับ 0644359142 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับสำหรับ พี่ๆท่านใดที่ต้องการรูปเพิ่มหรือว่าสอบถามรายการไหนสามารถทักไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ หรือว่าก็โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับรายการที่1นะครับ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง นี่รายการที่1นะครับ รายการที่1ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นชนะศึกนะครับ นี่นะครับ ปรับไฟนะ นี่นะครับ นี่รายการนี้เป็นรายการที่1นะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ รายการที่2ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ นี่ รุ่นหนุนดวงนะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ นี่รายการที่3ก็จะเป็นเสือนะครับ นี่นะครับ เป็นเสือหัวขาดนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่3นะครับ ต่อไปรายการที่4นะครับ นี่ รายการที่4ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกล้องหน่อย นี่รายการนี้เป็นรายการที่3นะครับ รายการที่4นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่4นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ นี่ รายการที่5นะครับเป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสังกัจจายวัดสุทัศน์นะครับรายการนี้รายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงปู่หมุนนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับรายการที่7นะครับรายการนี้ ต่อไปรายการที่8นะครับรายการที่8เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่9นะครับ รายการที่8นะครับรายการนี้เป็นรายการที่8นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9ก็จะเป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะครับ นี่ เป็นเหรียญปี19นะครับเป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะครับ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่9นะครับ เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับรายการที่10นะครับ เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับรายการที่10นะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ นี่นะครับ รายการที่11นะครับเป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์นะครับ แช่น้ำมันนะครับมี อันนี้ไม่ทราบที่นะครับอันนี้ก็จะมีพยัญด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้รายการนี้เป็นรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับรายการที่12เป็น รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ รายการที่12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับปี43นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับนี่นะครับ จะเป็นเหรียญนาคปกนะครับ ครบรอบครบ8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้รายการที่13นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่13นะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับก็จะเป็นเหรียญปราบห่อนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญปราบห่อนะครับรายการนี้เป็นรายการที่14นะครับ นี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ โอ้โหน้องก็พูดผิดน้องขออภัยด้วยนะพี่ <laughs> เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับเป็นเหรียญ3เกจินะครับ นี่ รายการที่16เป็นเหรียญ3เกจินะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ รายการนี้เป็นรายการที่17นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมานะครับ รายการนี้เป็นรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18เป็นตะกรุดนะครับ รายการที่18เป็นหลวง ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ นี่รายการนี้เป็นรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19เป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่ หลังแบบนะครับเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับรายการนี้เป็นรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่20นะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ นี่ อันนี้น้องไม่รู้ที่นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่21นะครับ ต่อไปรายการที่22นะครับ รายการที่22เป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่22นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่22นะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23เป็นรูปหล่อนะครับเป็นพระปิดตานะครับเป็นหล่อเก่านะครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะฮะ นี่นะครับ เป็นปิดตานะครับข้างหลังมีดอกจันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มียันนะครับ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะครับแต่เก่านะครับเนี่ยรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24เป็นพระศิวลีนะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อพระศิวลีนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่24นะครับเป็นพระศิวลีนะครับ รายการที่25นะครับ นี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่25นะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงไก่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่26นะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเกสาโลนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับรายการนี้เป็นรายการที่27นะครับ ต่อไปรายการที่28นะครับ รายการที่28เป็นเขี้ยวเสือแกะหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับแล้วมีตะกรุด ด้านหลังมีตะกรุดด้วยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่28นะครับ รายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับ รายการที่29เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่29นะครับ ต่อไปรายการที่30นะครับ รายการที่30เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีปี45นะครับ นี่ รายการที่30นะครับ ต่อไปรายการที่31นะครับ รายการที่31เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รายการที่31นะครับรายการนี้ รายการที่32นะครับ รายการที่32เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปี45นะครับรายการที่32นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะครับปี45นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่32นะครับ ต่อไปรายการที่33นะครับ รายการที่33เป็นหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อหลวงพ่อเป็นพระเชียงแสนนะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่33นะครับ นะครับ รายการที่34นะครับ รายการที่34นะครับจะเป็น หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่รายการที่34นะครับ เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับรายการที่34นะครับรายการนี้ ต่อไปรายการที่35นะครับ รายการที่35เป็น เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับรายการที่39นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่35นะครับหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะฮะ ต่อไปรายการที่36นะครับ รายการที่36ก็จะเป็นสิ่งหลวงพ่อเดิมนะครับ สิ่งสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่36นะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่37นะครับ รายการที่37จะเป็น หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับรายการที่37นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่37นะครับ100 ปีนะครับเป็นเหรียญ100 ปีหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ต่อโค้ดเลข9นะครับ ต่อไปรายการที่38นะครับ รายการที่38นะครับ เป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ8รอบนะครับเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้ นะครับ รายการที่38นะครับรายการนี้เป็นรายการที่38นะครับ ต่อไปรายการที่39นะครับ รายการที่39นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับ พร้อมกับมีตะกรุดเนี่ย นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่39นะครับ ต่อไปรายการที่40นะครับ รายการที่40ก็จะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับสนิมแดงนะครับ นี่นะครับรายการที่40นะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับเป็นสนิมแดงนะครับ ต่อไปรายการที่41นะครับ รายการที่โอ้โห นี่คืออะไร เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ นี่แต่เห็น มีโค้ดนะครับมีรอยโค้ดหรือรอยจานนี่ครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเก่านะครับรายการที่41นะครับ ต่อไปรายการที่42นะครับ รายการที่42นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นเหรียญไตรมาสหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่42นะครับ นี่ นะครับ วันนี้น้องก็มี42รายการนะครับที่มาแบ่งปันนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับสำหรับ เพื่อเป็นกำลังใจก็ดีนะครับสำหรับช่อง Gamulet156 พาบ้านนะครับ วันนี้น้องก็มี42รายการนะครับรายการละ300บาทนะครับปลายทางบวก50บาทนะครับ4รายการ 1,000 บาทนะครับปลายทาง50บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อของช่อง Gamulet156 พระบ้านนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ 0644359142 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ แล้วก็สามารถโทรได้เลยนะครับ วันนี้น้องก็ขอฝาก กราบลาพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่คอยติดตามน้องนะครับ สวัสดีครับ